โอ้โหหลบ ทุบโอ้ยเอาตายปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ที่ผ่านแล้ว เฮ้ย สวัสดีพี่ลูกเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมา 1-1 กับมูมูจะเล่นมูราดนั่นเองนะฮะก็คือ1-1 กับมูราด top server หรือมูราดเม็ดส้มนั่นเองนะครับผมก็มูราดเม็ดส้มแล้วนะฮะก็เราจะมาลอง 1-1 กันนั่นเองนะฮะโดยกติกานะฮะที่ผมได้คุยกับมูมูไว้นะฮะก็คือว่าเราจะเล่น set item damage ล้วนแล้วก็ฆ่า5ตัวถ้าใครฆ่าได้5ตัวก่อนคนนั้นจะชนะไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เล่น damage รวมแล้วออกของ roam ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วแต่เราจะออกว่าออกของ roam เกาะหรือว่า damage หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ออกรองเท้าเกาะได้นะครับแล้วก็ set item หมดนั่นเองนะครับผมไม่มีเกาะนั่นเองนะครับออกได้แค่รองเท้าเกาะนะฮะโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่า มาครับวันนี้
วัยรุ่นโคเรีย ดูรุนเดิมด้วย
<laughs> ลุยครับ มาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเดือดหรือจะเดือด
เฮ้ยโอ้โหโดนกด
อย่านะ
ไม่เป็นไร ต่อได้เยอะกา
<laughs> อะไรครับเนี่ย
อันนี้พี่เบิร์ดใส่รูนที่พี่แบบใช้ได้นะห้าอะไรปะเนี่ย
ใส่เจาะร้อยมา
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยไม่ก็ เขาคุมคีบว่ะ ยอด
เฮ้ย
ใครเดินถึงก่อนอ้าวไม่กอด
วิ่งเร็วกว่า
โอ้นี่เป็นช็อตวัดใจชัดๆ เขารวยกว่าเลยฮะโอ้โหเขาได้คุมอ่ะ
ถ้าเกิ ดพี่ได้คือพี่จะยืนสู้ต่อใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ยรอบนี้ผมเป็นคนกดก่อนวะเอ้ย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 อุ้ยตีไม่ได้
เอ้ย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 ได้เชิงเล็กน้อยได้เชิงเล็กน้อย
โอ้ตีไม่ได้
เอ้ย
โดนโป
ภาพภาพภาพ
เอามีสับเหรอ
ภาพ เล็กน้อยเล็กน้อย
ผมอยู่ดูของอยู่ โดนเลยโดนตอด ไปละ
อยู่ได้เชิงอยู่ได้เชิงอยู่ฮะ เฮ้ยรองเท้าเกราะรองเท้าเกราะ ยอด
โอ้โหเดินมาเหยียบของเขาทำไมเนี่ยโอ้
ไป
โอ้
ตายไม่ตายวะโอ้ยจะตายแทน
วันนี้ผมจะสวนเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย เจ็บเลยเจ็บเลยโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเราโดน first blood ไปเลยนะฮะตัวแรกเราต้องแบบว่า save ก่อน
ไม่ตึงนะเมื่อกี้เกือบตายถ้าพี่แบบมีของรู้ผมตายเลยนะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างไรพี่ก็มีไอคิว เฮ้ยโอ้โหโดนจุก
เฮ้ยเอ้ย เล็กน้อยเล็กน้อยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะรีอย่างเร็ว skill เฮ้ยไม่
เฮ้ยโอ้โหไม่ให้เก็บแตกไม่ให้เก็บแตก
ไม่ไม่ ไม่ไม่
เฮ้ย เอาโดนบอกเลย ซับ
อ้า โอ้ my god โดนอีกแล้วก็ต้องผู้ชมโถ่เอ้ย
ผมพอก่อนรายการแล้วนะป้อมหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยรู้ว่า
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห5ตัวนี้เราแพ้เลยเนี่ย โอ้โห
เกือบ
เขาแข็งแกร่งจริงว่ะ ไม่ไหวว่ะเราสงสัยเราจะได้เล่นแค่5-5ละมั้ง <laughs> 1-1ผมไม่โหดนะผมบอกไว้ก่อน
หนึ่งหนึ่งแบบไม่ได้วัดอะไรเลย
1-1วัดไม่ได้
เฮ้ย
ต้องค่อยๆเล่นแล้ว จะเหิมเกลิมไม่ได้แล้ว
โจ๊ะโจ๊ะ มีหนึ่งคนมีหนึ่ง่
แน จะเล่นเชิง
ตอด
จะเล่นเชิงเล่นเชิงมีการคุม ไปก็ได้ไปก็ได้เอ้ยโดนขอบด้วย
ไม่ ให้ไป อุ้ย
โอ้โหหลบ ทุบโอ้ยโดนขอบตอนเก่าอีกโอ้ระดับหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วยสู้ไม่ได้เลยหัวหน้าหน่วย
ผมว่าจะโลกอนาคต
เอาแล้ว
ไปเขาไปได้เลือดอ่ะโอโป มันมีสับด้วยโดนตอนแล้ว
ใจเย็นๆ
สับเขาหมดแล้ว เลยโดนอุ้ย
เฮ้ยเอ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 ้ย
โอ้โหมั่ว กลับมากลับไหม กลับไม่กลับก็ตอด ตอดหรือตายวะเอ้ยโอ้สับผิดด้านโอ้ย
เอ้ยกลับพอดีกลับพอดี
เฮ้ยสับผิดด้านเขากดสองบดีมันเลยไม่เล็ง
เขาเรียกว่าหวาดเสียวหวาดเสียวจัด
สับบริสิทธิ์ตายนะเอาบอกเลย
จะบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าไม่ตีบ้านนะครับผม5ตัวคือชนะเลยนะครับ
นะครับแล้วคุณดาว
<laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้เอ้ยเราบอกไปแล้วนี่หว่าต้นคลิปโอเค โอ้โหตังเราห่างจากเขามากเลยว่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหสับแรงนะเนี่ย
โจ๊ะ
ขอมั่งได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เริ่มแรงละเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาตายปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวตัวสุดท้ายไม่นะตัวนี้มันแรงจังวะ
พลังของนำ
อ่อยให้หน่อยโอ้โหตายได้แต่ได้ขอร้องแล้วเนี่ยตัวท้ายเนี่ย
ได้พี่ได้อ่ะผมให้พี่7ตัวก็ได้นะ
ดีเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเขาใจบุญว่ะยะเข้ อย่างนี้เราก็ต้องถ้าเขาบอก7ตัวนะฮะเขาอีก3ตัวเขาชนะแต่เราอีก7ตัวเราถึงจะชนะเขานะฮะเขาก็ยังได้เปรียบอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะให้โอกาสเรานะฮะ <laughs> My God เฮ้ย
เกิดให้พี่ยากขึ้น
ถือว่าเขาให้โอกาสนะฮะแล้วก็รับโอกาสนี้ไว้ซะ โหเขาแรงมากเลยอะ
งั้นผมขอตัวที่ห้าได้ไหมพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
ได้ไหมพี่
ใจเย็น แหมอะแด้
เฮ้ย
โอ้โหแรงมากเขาแรงมาก
พี่เบค
ใจเย็นๆอย่านะเอ้ย โคตรรุนแรง
เฮ้ย
รุนแรงจัด ปั๊บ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 
อ่ะ
เฮ้ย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 โอ้ my god เอาว่ะเริ่มมีของเริ่มมีของ
โยนอะไรวะ
แล้วเราสับเข้าแต่เขาก็มีเคี้ยวเหมือนกันนะ
เฮ้ยตกใจ เฮ้ย
ใจเย็น
ผิดเหี้ย
อ้า อ้า
เฮ้ยเฮ้ยกดผิด
อ้าวอย่า
โอ้
โอ้ยเกือบ
ของลงก็ไม่ได้กดผิดหมดเลย
ไอ้ god หวาดเสียว
เฮ้ยผมกดผิดเฉย
damage ล้วนที่หวาดเสียวมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเช็ค
เฮ้ย เกือบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อย่า
กระโดดลงไม่ทันอีกแล้วโอ้ยเฟี้ยวดี เฮ้ยเข้ามาอีกแล้ว
เอาวะ
เบรก
เอ้ยเอ้ย
พี่เบรก
เอ้ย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 
ตูมเฮ้ย เงาไว้ใกล้ๆมาแล้วพี่เบรกสวัสดีครับ
เฮ้ยจ้าจ้า ไอ้โอ้ มาตัวสุดท้ายเขาเริ่มแล้วแต่ถ้าเราฆ่าเขาได้บอกเลยว่ามีหวังนะมีหวัง
เริ่มโยน มี ต่อออกเลยผมโยน เฮ้ยเขามีก่อเกิดปุ๊บตอดปุ๊บเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมั่วเหมือนกันมั่วเหมือนกันมั่วเหมือนกันมั่ว
ลอกคู่ลอก ลอก คู่
เหมือนกันมั่วเหมือนกัน
เราลอกคู่นะครับ
มั่วเหมือนกันมั่วเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนตีเลยอุ้ยอุ้ย
อ้า my god ไม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ
เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
ปุ๊บ
เฮ้ยปั๊บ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 เอ้ยได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา เออ
ได้ตัวหนึ่ง เรามีโอกาสอีก 6 ตัว
โอ้ของเล่นหมด เฮ้ยของเล่นผมหมดโอ้โห จบกัน
ตึงเปรี้ยกับตึงเปรี้ย
เฮ้ย เฮ้ยปุ๊บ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 
เอ้ยนั่นนั่นนั่นหน่อย เกือบได้ตึงได้ตึง
โอ้ skill หนึ่งไม่เล็งเป้าโอ้โหเล็งอย่างนี้เจ็บบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันจะดูเทพมาเร็ว
โดนดักโดนดัก ปั๊บเอ้ยหลบ
จบงอ ป้า
หลบอะ
เฮ้ยเฮ้ย
หลบอะ
เฮ้ย
หลบอะเอ้ยมีแข็ง
เฮ้ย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 
ไอ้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  เฮ้ย
เฮ้ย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 
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอ๋อ เฮ้ยบอกผมออกมั่วเลยบอกของพี่
เขาเริ่มโยนแล้วเขาเริ่มโยน
เฮ้ยพี่กด หายแล้วเอาผมผิด
ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปเล่นกับพี่แล้วผมโลกวะ
ผมรอ
เฮ้ย สับของมั่วเลยเดี๋ยวตั้งสติก่อน โดนแล้วไม่นะ เมื่อกี้เขียวขึ้นก่อนนะไปออกก็เกิดทำไมไม่เข้าใจ
เรามาดูกันว่าเราจะได้แค่2ตัวหรือเราจะได้ตัวที่3เรามาดูกันนะฮะ
อ๋อมูหลานทีนี่เอง เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ติด
เอา เฮ้ยไอ้กดผิดไปกดโอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเขากดโล่ไปแล้วกดโล่ไปแล้ว
หายแล้ว เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโลกอะไรเนี่ยโอ้จบกันแล้ว จบกันโอ้
หายใจวูบวาบหายใจวูบวาบ
ไม่นะ อย่าพึ่งโลกสิ
ขาดตัวเดียวนี่เราแห้งนะเราจะไม่ยอม้
เฮ ยเซฟบอกแล้วของแป๊บของไม่มีของหมดของเล่นหมด หมดบุ๊ก
เฮ้ย
อันนี้
เกือบ อยู่เหมือนกัน
ผมฟาร์มยาวเลยเนี่ยผมรถกดแล้วเป็นซ่อมรถกดหลังป้อม
เอาแล้ว
เดี๋ยวดี เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหมดชิบหายแล้ว
ไป เฮ้ยสวยสวยสวยได้3ตัวเลย
โอ้ย
ชิบหายแล้วเราคลิปตีป้อมเอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ้าว เดืออะไรเนี่ย โอ้หนึ่งโมโดนขัดโอ้คำนวณผิดโอ้โดนเลยชิบหายแล
เราตีตื้อมาแล้วฮะ เขาให้โอ้กาสเราเป็น7ตัวนะฮะตอนนี้เราก็ต้องเอาโอกาสนั้นให้เป็น
ว เฮ้ยตัวเดียวมันยากอย่างนี้นะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ต้อง73
จัดของแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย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 เหี้ยชิบหายแล้วเฮ้ย
อ้าวพี่เบค พี่เบคสับของไหมเอ้ยโอ้โหตีไม่ได้ชิบหายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เขียวแตกเขียวแตก
เฮ้ย
คิวเฮ้ย
เฮ้ย ผมเลื่อนผมเลื่อนผมเลื่อน
ไหน เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย หาย
ไหน
ไปไหน อยู่ไหน มีไหมนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยลืมไปไม่นะ
เฮ้ย มีคนลนมีคนลน อยู่ไหน พี่เบส เรียบร้อย
จบแล้วก็ท่านผู้ชม เมื่อกี้จะขาย้
โอ
ลืมไปของลม ของลมมันทับแข็ง โอ้ยก็โอเคครับจบเลยครับผมมา7ตัว
โอเคครับ
โอ้ยสุดยอดบอกเลยว่ามันนะเกมนี้บอกเลยว่ามันครับผม
สนุกมากเลยพี่ มีคนโยน3ตัวติดนะ
เรียบร้อย ไปแล้วครับหัวหน้าหน่วยโดนนะฮะโอเคนะครับก็คลิปนี้นะก็มูราดเม็ดส้มผมก็เม็ดส้มมูราดเม็ดส้มแล้วนะฮะแล้วก็มา1-1กับมูมูมูราดเม็ดส้มนั่นเองนะฮะใครที่เล่นมูราดก็อาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่มาร่วม
โอเคครับ
ทำคลิปด้วยกันนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายหรือว่ามีอะไรให้ติดตามไหมครับผมมีอะไรให้ท่านผู้ชมติดตามไหมครับ
ครับ โอเคครับ TikTok ครับ
TikTok ชื่อว่า
TikTok มู มูตามชื่อครับตามชื่อในเกมเลยฮะ
อ๋อใครจะติดตาม
มูมูจะเล่นมูลาครับ
TikTok นะครับก็พิมพ์ตามชื่อนี้เลยนะฮะพิมพ์เข้าไปใน TikTok ว่ามูมูจะเล่นมูราดนั่นเองก็จะเจอนะฮะใน TikTok นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับมูมูนะฮะสำหรับนี้ก็บ๊ายบาย